ถามปุ๊บตอบปั๊บเรื่องปุ๋ยตอบไววันนี้เสนอคำถามที่ว่า ขอสูตรการใช้ปุ๋ยแบบครบเซตหน่อยสิครับ คืออย่างนี้ครับทุกๆต้นไม้ทุกๆประเภท ทุกเพศทุกวัยทุกช่วงเวลาใช้สูตรเดียวกันหมดเลยครับปุ๋ยของ Join&Coin ไม่เหมือนกับปุ๋ยตามท้องตลาดที่มันมีหลายๆสูตรในช่วงเวลาของต้นไม้ก็เพราะว่าปุ๋ยของเขาไม่ได้มีธาตุอาหารครบ สิบสี่ธาตุอาหารตามที่ต้นไม้ต้องการ เขาต้องแบ่งใช้โดยเน้นเป็นตอนๆไป แต่ของเราครับมันครบเซต full set เต็ม steam แล้ว เพราะฉะนั้นเราใช้สูตรเดียวสูตรเดิมสูตรแบบเดียวกันหมดเลยครับเราจะแบ่งออกเป็นสองสูตรด้วยกัน สูตรบำรุงต้นบำรุงใบบำรุงรากกับสูตรบำรุงดอกบำรุงผล เรื่องของการแยกสูตรเนี่ยมันแยกเฉพาะปุ๋ยน้ำถ้าเป็นปุ๋ยน้ำเนี่ยเน้นบำรุงต้นบำรุงใบบำรุงรากใช้สูตรนี้ครับ JC สามศูนย์หนึ่ง นะฮะถ้าเกิดอยากจะให้ full set เต็ม steam มากกว่านั้น ก็ใช้ plus วันเข้าไปด้วยเป็นกรดอะมิโน JC สามศูนย์หนึ่ง เนี่ยเป็นธาตุอาหาร plus วันเป็นกรดอะมิโน แล้วใช้คู่กับฮิวครับช่วยเพิ่มกระตุ้นในการกินปุ๋ยของต้นไม้แล้วก็เคลือบเชื้อโรคเชื้อราด้วย แล้วก็ทุกๆหนึ่งเดือนฉีดพ่นแอคมี่เพื่อฆ่าเชื้อโรคเชื้อราครับ ส่วนอีกสูตรหนึ่งครับเป็นสูตรบำรุงดอกบำรุงผลใช้ F พัทเป็นธาตุอาหารแคลเซียมโบรอนพัททูเป็นกรดอะมิโน ถ้าอยากจะ full set เต็ม steam นะฮะแล้วก็ใช้ฮิวใส่แอคมี่เหมือนเดิม สูตรสีเขียวเนี่ยเขาเน้นแมกนีเซียมธาตุเหล็กสังกะสีส่วนสูตรดอกผลเนี่ยเขาเน้นแคลเซียมโบรอนพัทวันพัททูควรใช้ไหมก็ถ้าเกิดเป็นผมนะผมก็จะใช้เพื่อให้พัทวันพัททูเนี่ยเป็นปุ๋ยก๊อกแรกฉีดพ่นเข้าไปปุ๊บดูดซึมใช้ได้ทันที ส่วน สามศูนย์หนึ่ง กับ F พัทเนี่ยเป็นปุ๋ยก๊อกสองครับฉีดพ่นเข้าไปปุ๊บมันจะเก็บใต้ใบรอการสังเคราะห์แสงพอสังเคราะห์แสงปุ๊บมันก็จะผลิตธาตุอาหารให้กลายมาเป็นกรดอะมิโนฮิวอันนี้ยืนพื้นผมใช้อยู่แล้วแอคมี่ผมใช้อยู่แล้ว ถ้าเกิดว่าเรามีข้อจำกัดเราอาจจะใช้เพียงแค่ สามศูนย์หนึ่ง หรือ F พัทบวกฮิวบวกแอคมี่ส่วนพัทวันพัททูแล้วแต่ถ้าเป็นผมผมก็จะใช้ แต่ถ้าเกิดเป็นเพื่อนๆแล้วแต่งบประมาณของเพื่อนครับ ส่วนปุ๋ยเม็ดไม่ยากเลย ปุ๋ยเม็ดนี่นะฮะถ้าเดิมใช้ปุ๋ยเคมีอยู่เป็นประจำช่วงแรกฤดูกาลแรกให้ใช้ปุ๋ย JC สาม เพื่อปรับโครงสร้างดินก่อนครับ ปรับโครงสร้างดิน แล้วก็ปรับสภาพของต้นไม้ก่อนครับ หลังจากที่ปรับโครงสร้างดินแล้ว ในรอบการใส่ครั้งต่อไปเพื่อนๆเลือกได้เลยครับ จะใช้ JC สาม ต่อเนื่องไปก็ได้ ทองล้นก็ได้ หรือมูลค้างคาวก็ได้ เขามีคุณภาพเท่ากันหมดธาตุอาหารครบ สิบสี่ธาตุอาหารเท่ากันหมด ต่างกันที่ option เสริม JC สามศูนย์หนึ่ง เขาจะดูแลเรื่องของโครงสร้างดินด้วย ถ้าเกิดว่าเป็นทองล้นเนี่ยมันมีคุณสมบัติในเรื่องของการปลดปล่อยธาตุอาหารได้นาน ส่วนมูลค้างคาวมีอินทรีย์วัตถุเยอะ เท่านี้เองหว่านแค่นี้หว่านทุกๆเดือนยิ่งดีครับ ใช้ทีละน้อยๆ แต่บ่อยครั้งดีกว่าใช้ทีละมากๆแล้วนานๆใส่ทีเนี่ยสูตร Full Set เต็ม steam มีเท่านี้ครับ ง่ายไหม และ Full Set เต็ม steam นี้ใช้ได้ทุกช่วงเวลาครับ โดยเฉพาะปุ๋ยเม็ดใช้ได้ทุกช่วงครับ ทุกพืชทุกวัยทุกเพศ ทุกช่วงเวลาใช้ได้หมดครับ ที่ผมตอบไปมันคือการตอบคำถามแบบคร่าวๆ ถ้าเกิดว่าใครอยากจะรู้ข้อมูลเพิ่มเติมนะฮะก็ติดต่อผมได้นะครับตามที่อยู่ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้ หรือเข้ามาในไลน์แอดเข้ามาใน YouTube ของผม หรือจะเข้ามาในเว็บไซต์ BurinOnline.org ผมได้รวบรวมข้อมูลทั้งหมดไว้ในเว็บไซต์นี้เรียบร้อยแล้วครับ แล้วพบกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ